วันนี้เราก็จะมาให้อาหารปลากัน ดูสิดูสิดูสิ ปลาแบบว่าลายล้อม ไปด้วยฝูงมัจฉา ขออาหารปลาหน่อย <laughs> ทำเตรียมและเลียนแบบ นี่คืออาหารปลานะครับ เราจะทำการพาสเจอไรส์ก่อน <laughs> เรากำลังเคี้ยว เราก็จะมัน วะ โอ้ยเยอะมากเลย
ไม่ออกก็ต้องรอก็ต้องรอ
นี่วู้ เยอะอะเยอะมากเลยเดี๋ยวมีแต่ ดำๆนี่ไม่ใช่อะไรนะปลา ดูดิ โอ้ยโอ้ย อุ้ยน้ำมันไหลเข้ากางเกง อุ้ย
กางเกงขาเล็กไม่เข้าหรอก
เออ โยนไกลๆหน่อย เข้าหน่อย เอาฮะเอาให้แบบว่า อืม เว้ย ปลา
คือเต็มขาเลย
ปลาเลยเต็มเลย นี่ครับบรรยากาศ นั่งปิ้งไก่
ต้องขนลุกอะ เยอะจัดอะ
ดูปลานี่โอ้โห แถวนี้ปลาไม่ค่อยกลัวคนนะ นี่ อ่ะเขาจะไล่ยัง
นี่
แย่งปลากินหมด อะไรกันไหม โอ้ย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  ดูดิดูดิดูดิ เรียบเลย